สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาพูดถึงการที่อดีตประธานยูเว่ออกมาให้ความเห็น กรณีข่าวย้ายทีมของ Ronaldo โจวานนี่ โคเบลลีอดีตประธานสโมสร Juventus ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าทีมสามารถปล่อยตัว Cristiano Ronaldo ออกไปให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากลายเป็นกระแสอีกครั้งสำหรับประเด็นการย้ายทีมของ Ronaldo ภายหลังเจ้าตัวตกเป็นเพียงตัวสำรองในเกมแรกของศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ที่ทัพม้าลายบุกไปเสมอกับอูดิเนเซ่ ทั้งนี้จากรายงานข่าวระบุว่าแข้งชาวโปรตุเกสมีความคิดที่จะย้ายออกจากทีม ซึ่งจุดปลายต่อไปก็ถูกคาดการณ์ต่างๆ นานาว่าอาจจะเป็นเปแอสเชหรือแมนซิตี้ ซึ่งเรื่องนี้โจวานนี่ โคเบลลี อดีตประธานสโมสร Juventus ในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ การเซ็นสัญญากับ Ronaldo เป็นความผิดพลาด มันเป็นไปไม่ได้ที่จะชดใช้เงินลงทุน และมันจะเป็นอย่างนั้น เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แต่ผมต้องพูดตรงๆ ยิ่งเขาจากไปเร็วเท่าไหร่ เขาและ Juventus ก็จะยิ่งดียิ่งขึ้น ผมหวังว่ามัสซิมิเลียโน อัลเลกรีจะรู้วิธีใช้เขาต่อไป เหมือนที่เขาทำในเกมกับอูดิเนเซ่ นั่นคือด้วยสติปัญญา และเวลาที่เกมกำลังดำเนินอยู่ Ronaldo ขัดขวางเกมรุกของ Juventus หากไม่มีเขา พวกเขาสามารถทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมในแง่ของส่วนรวมได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ